ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งหมักครับสวัสดีครับสิ่งที่ผมถือในมือขนาดนี้ก็คือ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับซึ่งเราตัดมาจากแปลงของเรานะครับอายุประมาณ 60-70 วันนะครับเป็นหญ้าที่มีคุณค่าโปรตีนกำลังดีนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแล้วมีหญ้าเนเปียปากช่องเยอะๆนะครับเราสามารถที่จะเก็บหญ้าเนเปียของเราในเก็บไว้ใช้ในฤดูขาดแคลนหรือว่าในฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือการเอาหญ้าเนเปีย ปากช่องหนึ่งมาทำเป็นหญ้าหมักคุณภาพดีนะครับเรามาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ คือหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งที่เราใช้เครื่องหั่นเรียบร้อยนะครับซึ่งเครื่องหั่นนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถ ซื้อหากันได้ในราคามีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับจนถึงหลักหลายหมื่นนะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องนะครับ หญ้าหมักที่ดี จะต้องมีขนาดของท่อนหญ้าที่เราตัดไว้เรียบร้อยนี่นะครับยาว ความยาวไม่เกิน1นิ้วนะครับก็ประมาณ1นิ้วไม่เกินนะครับก็จะเอาไปหมักแล้วก็จะ สัตว์ก็จะเคี้ยวเอื้องได้ดีนะครับขนาดนี้นะครับขนาดนี้ ซึ่งใบมีดเราสามารถตั้งได้นะครับตั้งให้ได้ความยาวขนาดนี้นะครับ
หญ้าเนเปียร์นี่สามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์อะไรได้บ้างคะ
สำหรับหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเราหมักก็เป็นเหมือนกับพืชหมักทั่วไปนะครับก็ เหมาะสำหรับสัตว์ที่เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ เฉพาะโคกระบือแพะแกะนะครับแต่ว่า ก็ยังมีคนอื่นเอาไป เลี้ยงปลาก็ได้นะครับก็เป็นส่วนประกอบของอาหารเลี้ยงปลาหรือแม้กระทั่ง เอาไปผสมอาหารข้นเลี้ยงหมูก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ก็กินได้ทุกชนิดเลยครับสัตว์ปีกกินได้ทั้งสดๆนะครับกินได้ทั้งหมักด้วยเอาไปผสมอาหารเพื่อลดต้นทุนการผลิตได้ครับ
คือเราจะเอาถุงหมักนี่คือขนาด 2 มิลนะครับทั่วๆไปที่อยู่ตามท้องตลาดนะครับ อันนี้เรา apply ขึ้นเองนะครับ โดยไทยท้องถิ่นนะครับ เราทำเองขั้นตอน ต่อไปก็คือเอาถุงหมักลงไปนะครับ แล้วก็เอา กระสอบนอก อันนี้เขาเรียกว่าถุงใน อันนี้ก็คือถุงนอกสำหรับกันแตกกันกระแทกกันหนูกันอะไรนะครับผม นะครับ ก็ลงไปนะครับ
มีสองชั้นมีสองชั้นครับ
แล้วก็เอาขึ้นมานะครับ เรา เอาขึ้น ครับผม ครับ
พอได้ถุงขนาดนี้แล้วก็
แล้วก็กรอกใส่ถุงนะครับกรอกใส่ถุง
เอาไปบรรจุครับ
อันนี้คือกรอกนะครับให้เต็มถุงประมาณ 18-20 กิโลกรัมนะครับแล้วแต่ขนาดของถุงนะครับ ก็คือกรอกให้เต็มเลยครับแล้วค่อยๆหย่อนลงไป
กระสอบนี้จะได้ประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณ7 กิโลครับผม7แล้วแต่ขนาดของกระสอบและก็ถุงหมัก
ถุงขนาดนี้ก็ประมาณ 17-18 กิโล
เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการไล่อากาศนะครับเราต้องไล่ออกให้หมดนะครับออกจากถุงโดย เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ สำหรับไล่อากาศ
ใช้เครื่องดูดฝุ่นตามบ้านเราเนี่ยนะครับเนี่ยมาประยุกต์ใช้เอา
เครื่องดูดฝุ่นนี้ต้องปิดหัว
ปิดหัวกันฝุ่นครับกันพวกนี้เข้าไปครับเพราะว่าเวลาดูด
กันฝุ่นค่ะ เพราะเราจะดูดเฉพาะอากาศออก
ใช่ ครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีเครื่องดูดฝุ่นเราก็กดให้แน่นเพื่อไล่อากาศออกให้หมด
อืม
สำหรับชาวบ้านที่เขาไม่มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับที่ทั่วไป กดไล่อากาศออกให้หมดครับ
เพราะการหมักของเราคือไม่ต้องการออกซิเจนนะ จุลินทรีย์ก็จะทำงานได้สมบูรณ์ ต้องไม่มีอากาศเลยนะครับดูดอากาศออก
ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้อากาศออกหมดเพราะว่าการหมักเขาจะ อยู่ใน สภาพไร้ออกซิเจนนะครับผม แล้วก็ เราเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ การหมักตั้งเขาจะหมักตั้งแต่1วันแต่ถ้าสมบูรณ์ที่สุดก็คือ21วันจะหมักโดยการหมักที่สมบูรณ์นะครับผม เขาตอนนี้เขาจะเริ่มหมักตั้งแต่เราบรรจุถุง ครับ
ไม่ใส่อะไรเข้าไปก็สามารถที่จะเป็นหญ้าหมักที่ดีได้นะครับทำให้เราประหยัดต้นทุนด้วยนะครับเก็บไว้ 21 วันก็สามารถเอาไปใช้เลี้ยงสัตว์ได้แล้วนะครับ
6 เดือนถึง1 ปี
ครับสูงสุดก็แต่ก็คงไม่เกิน1ปีนะครับแต่6เดือนนี่ดีที่สุดนะครับ แล้วแต่คุณภาพหญ้าและการหมักนะครับต้องเก็บไว้ในที่ร่ม ร่มก็เหมือนลักษณะทั่วๆไปครับ
แล้วถ้าเราเก็บไว้ไม่ดีอากาศเข้าไปเนี่ยมันจะมีผล
อากาศมันจะเน่าครับผม
จะเน่า
จะเน่าครับ
อืม
เกิดเชื้อรา
อากาศจะเน่า
ค่ะ
แล้วเน่า
และ ถุงนอกถ้าโดนหนูแทะหรืออะไรกัดถ้าอากาศเข้ามันจะเน่า
อืม
ซึ่งกระบวนการหมักหญ้าแบบนี้นะครับเราสามารถเอาไปใช้กับใบมันสำปะหลังหมักก็ได้นะ ยอดอ้อยหรือที่เป็น พืชที่เป็นอาหารของสัตว์เราสามารถเอามาหมัก แบบเดียวกันนี้ได้นะครับ
ค่ะ
หมักโดยสภาพไร้ออกซิเจนนะฮะดูดอากาศออกให้หมดเท่านั้นเองครับ
เหมือนเราอบสุญญากาศ
ใช่
อันนี้ก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลย
เกษตรกรเอาไปใช้ในฤดูแล้งก็เหมาะนะครับ